ได้นี่ก็ฝึกกรรมฐาน
การต่อมอเตอร์
อ่านตัวเองไปเรื่อย
ผ่าน บอร์ด Arduino นะครับ motor control แล้วก็ใช้
กาย อ่านใจไป
tm35 นะครับ
ทำกรรมฐาน
ดูจาก
อยู่บ้านกวาดบ้านถูบ้านบางคน
ในคลิป
ไม่เคยทำงานบ้าน
ก่อนนะครับ ที่ผมลงจะเป็น 52A นะครับ
ให้ภรรยาทำตลอด
มันถูกลบไปนานแล้วนะครับ
พอติดงาน
จะเหลือเฉพาะใน Blogspot นะครับ
ทำงานไม่ได้บางคนก็ไม่ช่วย
พิมพ์คำว่า Arduino Auto Rerun นะครับ
ภรรยา
สมพงษ์นุ่มมีผลนะครับ
บางคนตรอมใจ
จะโชว์ใน Blogspot จะเป็นข้อความนะครับผม
สึกแย่เลย ทำไมต้องมาทำงานบ้าน ถ้าทำงานเป็นไม่รู้สึกแย่แต่ทำงานบ้านนะกวาดบ้านถูบ้าน
ต่อตามนี้นะครับ ต่อตามนี้นะครับ คือต่อ ผ่าน R นะครับ 330 โอห์มถึง
เราเจริญสติไปเห็นร่างกายมันทำงานรู้สึกเราทำงาน
560 โอห์มนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น 470 โอห์ม ไฟ 5 โวลต์จาก
ใจมันทำงานรู้สึกมันทำงาน
tm35 นะครับ มาเลี้ยงได้นะครับ
เราดูกายดูใจทำงานไปเรื่อยๆเราเป็นแค่คนรู้คนดูไป
ก็เลี้ยงบอร์ดตรงนี้นะครับ 5โวลต์แล้วก็ พอร์ตนะครับพอร์ต
ไม่เรียกว่าการปฏิบัติ
จะมี timer
ถึงเวลา
3 ชุดนะครับใน Arduino เนี่ยไอ้ 5 6 คู่กัน
สมควรเราก็ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรไปก็ตาม
นะครับ วิธีต่อก็คือในนี้ระบุไว้ว่าด้าน U ด้าน
เราก็สบาย
High จะมี
มันเงียบๆของเรา
6 ตำแหน่ง ก็ 6 9 11 6 จะเป็น UH นะครับ ด้าน High
ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆนะ
6 9ก็ VH นะครับ
เราจะไม่รู้สึกเบื่อ
6 9 11 11 ก็ WH นะครับ
เบื่อเพราะไม่รู้สึกว่ามีงานทำแต่ถ้าเราทำกรรมฐานเป็นอยู่ในบ้านเราก็ทำงานได้ไม่เบื่อ
เป็นตัวนี้เป็นด้าน High นะครับ ตัวนี้ด้าน High นะครับด้าน High ด้าน High 3 ตำแหน่งนะครับ ด้าน Low ด้าน Low ก็จะเป็น 3 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ
ดูกายไป
มันจะคู่กัน
เรื่อยๆเห็นร่างกายมันทำงาน
ด้าน Low จะเป็น 5 5 5 ครับที่
เราก็รู้สึก
timer มันไม่ตรงกัน
ดูเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ กวาดบ้าน
5
ร่างกายมันขยับมือขยับตัว
แล้วก็ อะไรครับ
เราเป็นแค่คนรู้คนดู
แล้วก็ 10
มันจะไม่รู้สึกว่าโอ้ลำบากเหลือเกินต้องมากวาดบ้านถูบ้าน
แล้วก็ 3 นะครับ มันจะเป็นด้าน L นะครับ 5 นะครับ
จะรู้สึกว่า
5 แล้วก็
ร่างกายมันทำ
10 นะครับ
เราไม่ได้ทำนะ
แล้วก็
ร่างกายมันทำเราเป็นแค่คนดูเท่านั้น
13 นะครับ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ดูคนอื่นเขาทำงานเราจะเดือดร้อนอะไรนักหนา
ใช้ R นะครับ 6 ตำแหน่งนะครับ
แต่ถ้าคิดว่า
ทั้งหมดต่อ 8 ตำแหน่งนะครับส่วน volume ก็
นี่เป็นตัวเรานี่เป็นตัวเรา เรา
เป็นตัวปรับ
ไม่เดือดร้อน
ความเร็วแล้วก็ปิดเปิดไปในตัวนะครับ
ไม่ค่อยๆฝึกตัวเองอยู่ในบ้าน
พิมพ์ คำว่า
ฝึกกรรมฐาน
Arduino Auto Rerun นะครับ
การอยู่ในบ้าน
มันจะเหลือเฉพาะในส่วนของ Blogspot นะครับ
เห็นห้องน้ำรกร้างสักบ้าง
เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอของผมมันถูกยกเลิกบัญชีไปนะครับ
ทำความสะอาดบ้าน
ก็หาไม่เจอแล้วนะครับ
เห็นร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก
แต่ว่ายังอยู่เนื้อหายังอยู่นะครับข้อความยังอยู่
จิตใจเคลื่อนไหวรู้สึก
การต่ออะไรต่างๆคำอธิบายยังอยู่นะครับ
อย่างเราทำความสะอาดห้องน้ำให้คนอื่นทำสกปรก
มันจะอยู่ใน Blogspot แทนนะครับ
ให้คนในบ้านเรานะ
ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
เราก็หงุดหงิด